ชื่อแม่แดงเสาแก้ว
แม่แดงเสาแก้ว
จ้า
อยู่บ้านอะไรครับ
บ้านปื้มพัฒนา
บ้านปื้มพัฒนา
ตำบลโคกมะม่วง
ตำบลโคกมะม่วง
อำเภอประคำ
อำเภอประคำนะครับ
จังจังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์
จ้า
เอ่อป้าเป็นเจ้าของ มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ
จ้า
มันมีปัญหา ตรงนี้ปัญหานี่มันเกิดจากอะไรครับที่ที่ ใบมันหงิกมันกูดนี่ครับ
เป็นเพี้ยจ้ะเพี้ยเพี้ยอะไรเพี้ยเพี้ย
เพี้ยแป้ง
เพี้ยแป้ง
เพี้ยแป้งลงเนาะ
จ้า
เอ่อ ซึ่งปีนี้ถือว่าเพี้ยแป้งระบาดในแปลงมันสำปะหลังทั่วประเทศแล้วก็ของป้าก็โดนด้วยนะฮะ
จ้า
แดง
<coughs> เอาจากแปลงของแม่แดงนะครับ
นี่ครับ
อันนี้คือมันสำปะหลังที่ ต้นมันที่ถูกเพี้ยทำลายดูดน้ำเลี้ยงตั้งแต่ยอดลงมาถึงโคนเลยครับ
เน่าเละหมดเลย
อ่ามันสำปะหลังก็จะเน่าเสียหมดเลย
ครับสาเหตุที่ต้นมันที่โดนเพี้ยแป้งเข้าทำลายนะครับผมแล้วทำไมยอดแห้งเน่าลงมาเพราะว่าเพี้ยแป้ง เป็นตระกูลเพี้ยที่เจาะดูดน้ำเลี้ยง
ครับ
พอเจาะดูดน้ำเลี้ยงแล้วฉี่เพี้ยแป้งนี่จะหวานด้วย
ครับ
นะครับพอเจาะปุ๊บ บนยอดยอดจะเป็นแผล
ครับ
เป็นแผลปุ๊บเชื้อราเข้าเพราะว่าฉี่ของเพี้ยแป้งนี่มันจะหวานเชื้อราจะชอบมาก
ครับ
พอราเข้าปุ๊บแล้วเข้าไปตรงแผลตรงปาก
ครับ
เพี้ยแป้งเจาะดูดเข้าไปนั้นนะครับผมแล้วราจะซื้อค่อยๆแห้งสังเกตดูนะครับ
ครับ
พอเข้าในลำต้นแล้วจะแห้งลงมา
อืมแห้งจาก
และใบจะร่วงเลย
จากยอดลงมาเลย
ครับแล้วจะเข้าเข้าไปในไส้ครับแล้วจะพอ ระบบการทำงานของต้นเสียหมดปุ๊บเชื้อรามันจะค่อยๆเข้าไปในลำไส้แล้วก็ ลงมาถึงหัวได้
อ๋อ แล้วหัวก็เลยเน่า
หัวเน่าเลยครับผมเราสังเกตได้นะครับว่าตรงที่เป็นเห็นไหมครับไส้นี่จะ แห้งโป่งหมดเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครั้งครับชี้อ่าโอเค
นะครับแห้งข้างในจะ ไม่มีน้ำ
เออไม่มีน้ำเลย
ไม่ฉ่ำนะครับไส้ข้างในจะกวงเห็นขาวเลย
อ๋อครับครับครับ
นั่นคือน้ำเลี้ยงถูกดูดไปหมด
ครับ
แล้วไม่มีใบที่จะสังเคราะห์แสงด้วย
อืม
นะครับก็จะทำให้ปัญหาเชื้อราที่เกิดทางหัวมาด้วยแล้วช่วงจังหวะมัน เริ่มจะสร้างแป้งแต่ยังไม่มีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนี่นะครับมีแต่น้ำ
ครับ
น้ำสลักหลักที่เป็นองค์ประกอบในเนื้อมัน
อ่า
นะครับผมเราไม่มีการสร้างแป้งไม่มีการลำเลียงธาตุอาหารเพราะท่อลำเลียงถูกทำลายหมดเลย
ครับ
เพี้ยแป้งนี่อันตรายมากครับสังเกตได้นะครับที่ต้นมันถูกอาการของเพี้ยแป้งเข้าทำลายดูดน้ำเลี้ยงนะครับ อันนี้คือหนักมากเป็นหนักมากนะครับหยิกหมดทั้งยอดแล้วนะครับผมพอเราฉีดแร่เอโตมิกนะครับ
อ๋อนี่คือยอดเก่าใช่ไหมครับ
ยอดเก่าครับผม
ตอนเริ่มฉีดยอดมันอยู่ตรงที่มือจับอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับตรงนี้นี่แหละครับผม
อ๋อนั่นคือคือส่วนที่มันหงิกใบหงิกยังอยู่
สังเกต อ่าฮะยอดหยิกเสียหมดเลยตรงใบหยิก
อ๋อ แล้วแล้วทีนี้หลังจากฉีดแล้วเป็นไงบ้างครับ
หลังจากฉีดแร่เอโตมิกไปประมาณสองอาทิตย์
ครับ
นะครับ ประมาณสองอาทิตย์สังเกตได้ว่าแตกยอดใหม่มาต้นยอดอวบมากนะครับแตกสองยอดเลย
อืมอันนั้นคือยอดใหม่ สองยอดเลย
สองยอดสามยอดยอดที่สามตามมาละ
อ๋อนั่นคือยอดที่สามครับ
ครับแตกขึ้นมาได้โอ้จะเป็นฟุตแล้วครับผม
ครับ โอ้เกือบฟุตแล้วนะฮะ
เกือบฟุตละเกือบฟุตนึงละ
แค่เวลาสองอาทิตย์เท่านั้นเอง
ครับผมครับ
อย่างนี้ถือว่ารอดแล้วนะครับ
รอดแล้วครับถ้าอย่างนี้คราวนี้เราก็ฉีดป้องกันมาละ
ครับ
รอบต่อไปฉีดป้องกันอันนี้ฉีดแค่รอบเดียวรอบแรกไปแค่นั้นเองกรณีที่มีเพี้ยเข้าระบาดหนักแล้วอย่างนี้นะครับในยาแบบนี้นะครับ
ครับ
เราเอาแร่โตมิกห้ากิโลต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
ก่อนฉีดพรุ่งนี้คืนนี้เราแช่น้ำไว้ทั้งคืนเลย
อ๋อแช่ค้างคืนหนึ่งคืน
ครับแช่ไว้ทั้งคืน
รุ่งเช้าครับ
รุ่งเช้าเราเอามาผสมถัง
เอาใส่ถัง
ใส่ถังสองร้อยลิตรเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ฉีด แล้วเวลาฉีดให้มีคนคอยคนคนนึงด้วย
อ๋อคอยคนช่วยด้วย
คนช่วยด้วยครับเพราะว่าตัวผงแร่นะครับจะเป็นผงจะเคลือบมาเกาะเวลาฉีดนี่จะเห็นใบขาวหมดเลยครับนี่ยังติดอยู่เลยครับยังขาวอยู่อยู่เลย
อืม นี่ยังอยู่นะฮะสองอาทิตย์แล้วนะ
สองอาทิตย์ครับผมยังอยู่เลย
หลังจากที่ฉีดไปมีฝนตกสักครั้งยัง
อ่าฝนตกมาได้ สองสามรอบ สองสามวัน นะครับตกทิ้งช่วง
อ๋อ อ๋อตกมาครั้งหนึ่งแล้ว
อ่าตกมาครั้งนึงละแล้วตก
หลังจากที่ฉีดไปนะฮะ
ครับผม ตกมาได้ประมาณครั้งนึงแล้วคราวนี้แตกยอดใหม่เลย
ทีนี้เราต้องเอาแดดช่วยอะไรบ้างไหม
อ่าแดดสำคัญครับผมแดดสำคัญเวลาเราฉีดนะครับเราฉีดช่วงกลาง เช้า
ครับ
ช่วงเช้านี่เป็นช่วงที่ <coughs> พืชเปิดปากใบได้รับทานอาหารไปเลยใช่ครับผม
ครับปากใบเปิดช่วงเช้า ได้ทานอาหารเต็มที่ด้วย
ครับ ได้กินแร่โตมิกเต็มที่เลย
ครับ
แล้วพอ ช่วงสายๆแดดออกมาผงแร่เราจะแห้ง
อ๋อผงแร่แห้งแสดงว่าน้ำที่ที่เราฉีดมามันระเหยออกไปกับแดด
ใช่ครับใช่ครับผมแล้วผงแร่จะไปเคลือบอยู่ติดกับตัว เพี้ยพอเวลาฉีดเราต้องฉีดให้โชกหมดทั้งยอด
อ่ามันจะไปเคลือบเกาะตัวเพี้ย
ใช่ครับผม
ทีนี้มันทำปฏิกิริยายังไงครับ
อ่าเวลาผง <coughs> ตัวผงแห้งแห้งนะครับจะดูดน้ำเลี้ยงดูดน้ำเลี้ยงออกจากตัวเพี้ย
ครับ อ๋อ
เพราะว่าเพี้ยนี่ สังเกตได้ว่าโดนหน่อยเดียวแตกละ
ครับ
นั่นก็คือแสดงว่าผิวหนังบอบบางมาก
อ่าครับ
พอตัวแร่เข้าไปเคลือบแล้วจะดูดพอแพร่พอแดดออกแร่แห้ง
ครับ
จะดูดน้ำเลี้ยงออกจากตัวเพี้ยทำให้ตัวเพี้ยแห้งตายได้เลย
โอ้ใช่หลักการธรรมชาตินี่เอง
เหมือนกันครับเป็นพุ่มไก่แจ้แล้วครับตัวนี้
อ่า
แล้วแตกยอดขึ้นมาใหม่
อย่างนี้เรียกว่าพุ่มไก่แจ้เลย
ยอด ครับผม
แต่หลังจากฉีดแร่เอโตมิกไปแล้วฟื้น
ฟื้นครับฟื้นขึ้นมาเลย
ยอดใหม่แตกมากี่ยอดครับเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ยอดยอดอวบๆทั้งนั้นเลย
โอ้โหสุดยอดสุดยอดอย่างนี้พี่น้องเกษตรกรเราฟื้นตัวแน่นอน
นะครับ ฟื้นตัวแน่นอนครับช่วยได้ครับตอนนี้นะครับผมช่วยได้มากเลย ครับเราสังเกตนะครับเราเปรียบเทียบกับการใช้แร่เอโตมิกนะครับการใช้แร่กับเอโตมิกกับใช้ยาเคมีนะครับการใช้ยาเคมีนั้นนะครับ ตัวเคมีนี่เราฉีดฆ่าเพลี้ยแป้งได้จริงแต่ว่าไม่มีการกระตุ้นระบบการเร่งยอดใหม่ ทำให้ลำต้นสมบูรณ์ได้ธาตุอาหาร
ครับ ไม่มีผลในเรื่องการบำรุง
ไม่มีผลด้านการบำรุงเลยครับมีแต่ทำลาย ตัวเพลี้ยแป้งอย่างเดียว
ทำลายอย่างเดียว แล้วคนฉีดอันตรายไหม
อันตรายครับผมอันตรายถึงผู้ฉีดจะเป็นการสะสมทางทางร่างกาย
สะสมสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย
ครับผมสารเคมีเข้าแก่ร่างกายเลยตัวนี้นะครับผมเพราะว่าระยะนานนานเข้าพออายุเริ่มมากขึ้นนะครับอันตรายมากเลย
ครับ ครับทีนี้ถ้าจะเอาเฉพาะเอโตมิกมาฉีดต่างกันยังไงครับ
อ่าเฉพาะเอโตมิกมาฉีดอย่างเดียวต่างกันตรงที่ว่าหนึ่งปลอดภัยและอันดับแรก
ครับ
นะครับผมปลอดภัยอันดับที่สองคือเวลาเราฉีดแล้วเพลี้ยแป้งนะครับสามารถกำจัดเพลี้ยแป้งได้
ครับ
แล้วก็เหมือนกับเป็น ได้ทั้งธาตุอาหารเสริมอาหารรองธาตุอาหารหลักเข้าไปบำรุงในตัว
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับได้กินยาชุดเข้าไปเลย
โอ้โหสุดยอด มันสำปะหลังพื้นที่สิบห้าไร่นะครับพี่น้อง ฟื้นหมดเลยครับสองข้างทางนี้นะ นี่ที่ได้ฉีดแร่ฉีดเพียงครั้งเดียวครับพี่น้อง
พ่อประดิษฐ์นั้นเกี่ยวกับแม่นั่นนะ
อ่า มันอายุแปลงนี้ก็ประมาณสามเดือนอ่าสี่เดือนนะครับมันสำปะหลังแปลงนี้อายุสี่เดือน แต่แปลงข้างเคียงเรียบร้อยครับเดี้ยงหมดเลยครับไม่ได้ฉีดแร่ตัวมีก็หงิกหมดเลย พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังท่านใดครับ มีปัญหาเรื่องเพี้ย แป้งนะฮะเพี้ยแป้ง ก็เชิญชวนครับให้ได้ใช้แร่เอโตมิกมาฉีดแก้ปัญหาครับ นอกจากเป็นตัวช่วยกำจัดเพี้ยแป้งแล้วยังเป็นตัว บำรุงเสริมให้ พืชของเราได้รับธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์ไปด้วยและคนฉีดก็ปลอดภัยครับพี่น้องครับ เอโตมิกเยี่ยม